ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโลกทั้งใบได้จับตามองไปที่ SpaceX ของอีลอน มัสก์ที่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์การเดินทางสู่อวกาศ และสิ่งที่กลายเป็นไฮไลท์สำคัญก็คือ Starship ยานอวกาศขนาดยักษ์ที่หลายคนอาจสงสัยว่านี่คือความจริงหรือเป็นเพียงจินตนาการทางวิทยาศาสตร์กันแน่ เพราะสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่นี้มันดูเหมือนภาพยนตร์ไซไฟที่กลายเป็นชีวิตจริง Starship ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่มนุษย์เคยทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการพามนุษย์ไปยังดวงจันทร์ การตั้งรกรากบนดาวอังคาร หรือแม้แต่การเดินทางระหว่างดาวเคราะห์ จุดเด่นของมันคือการเป็นยานอวกาศที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ทั้งหมด ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางสู่อวกาศแบบมหาศาล เมื่อเปรียบเทียบกับยุคก่อนที่การปล่อยจรวดหนึ่งครั้งเท่ากับการทิ้งทุกสิ่งไปกับอวกาศ สิ่งที่ทำให้หลายคนต้องอ้าปากค้างคือการทดสอบที่เกิดขึ้นจริงต่อหน้าต่อตาเรา ไม่ว่าจะเป็นการจุดเครื่องยนต์แรปเตอร์ที่มีพลังดันสูงมหาศาลหรือการปล่อยบินต้นแบบที่สูงขึ้นทุกครั้ง จนในที่สุดสามารถเข้าสู่วงโคจรได้ แม้ว่าหลายการทดสอบจะจบลงด้วยการระเบิด แต่ SpaceX กลับมองว่ามันคือความสำเร็จที่ก้าวไปอีกขั้น เพราะทุกความล้มเหลวคือนวัตกรรมใหม่ที่ถูกค้นพบ เมื่อเรามองย้อนกลับไปเพียง10 กว่าปีที่ผ่านมา ไม่มีใครคาดคิดว่าเอกชนรายหนึ่งจะสามารถสร้างยานขนาดมหึมาที่พร้อมจะเดินทางไกลถึงต่างดาวได้จริงๆ ความฝันที่จะเห็นมนุษย์ยืนอยู่บนดาวอังคารในชีวิตของเราเองกำลังใกล้เข้ามามากขึ้นทุกที และทุกครั้งที่ Starship ถูกปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้าคำถามที่อยู่ในใจใครหลายคนก็คือ นี่มันเรื่องจริงหรือว่าเรากำลังฝันอยู่กันแน่ SpaceX ไม่ได้หยุดแค่การสร้างจรวดที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ยังมุ่งไปสู่การสร้างเครือข่ายดาวเทียม Starlink ที่ครอบคลุมทั่วโลกการสร้างเทคโนโลยีการลงจอดที่แม่นยำ และการเตรียมโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการอพยพมนุษย์ไปตั้งรกรากนอกโลก ทุกสิ่งนี้กำลังทำให้อนาคตที่เคยอยู่ในนิยายกลายเป็นภาพที่เราได้เห็นจริงๆ คำว่า Is this real life? ไม่ใช่แค่สโลแกนแต่คือความรู้สึกที่หลายคนมีอยู่ในหัวใจ เมื่อมองดูยักษ์เหล็กที่ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า และเสียงคำรามของเครื่องยนต์ที่สั่นสะเทือนโลก เรากำลังยืนอยู่ในจุดเริ่มต้นขององค์การปฏิวัติครั้งใหม่ของมนุษยชาติ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงฝันแต่วันนี้กำลังกลายเป็นความจริง